พลังงานสะอาดไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการผลิตไฟฟ้าอีกต่อไป แต่มันกำลังจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราในแบบที่คุณคาดไม่ถึงครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าหากวันหนึ่งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านของเรา สามารถผลิตได้ทั้งไฟฟ้า ได้ทั้งปุ๋ยสำหรับเกษตรกร และก็ก๊าซหุงต้มที่เอามาใช้ในครัวเรือน จากนวัตกรรมที่เรียกว่า Green Hydrogen และก็ Green Ammonia มันจะดีสักแค่ไหนกันเชียวครับ ข่าวดีก็คือด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันสิ่งเหล่านี้เป็นไปได้แล้วครับ สวัสดีครับ ผมสัมฤทธิ์ สิทธิวรานุวงศ์จากช่อง Sumrit's Way ครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตกันเกี่ยวกับเรื่องไฮโดรเจน และสำรวจความเป็นไปได้ใหม่ๆ ว่าเมื่อเรานำแผงโซลาร์และก็ไฮโดรเจน มาผนึกกำลังกันจนเกิดสิ่งที่เรียกว่า Green Hydrogen Green Ammonia หรือผลผลิตต่อเนื่องอื่นๆนะครับ เราจะสามารถต่อยอดไปสู่อะไรที่เหนือจินตนาการได้อีกบ้างไหม ก่อนอื่นผมอยากจะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจพื้นฐานสำคัญของไฮโดรเจนกันหน่อยนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าไฮโดรเจนเนี่ยถือเป็นธาตุที่มีมากที่สุดในจักรวาล แต่ไม่ใช่บนโลกนี้นะครับ เพราะบนโลกของเรานั้นไฮโดรเจนแทบไม่มีอยู่ในรูปแบบอิสระเลย ส่วนใหญ่ก็จะรวมตัวกันอยู่ในรูปแบบของธาตุอื่นๆ เช่น จับกับออกซิเจนกลายเป็นน้ำในสูตร H2O ที่เรารู้จักกันนะครับ หรือจะจับกับคาร์บอนเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนอื่นๆ ที่สำคัญไฮโดรเจนไม่ได้เป็นแหล่งพลังงานขั้นต้น เหมือนแสงอาทิตย์หรือน้ำมัน แต่เป็นพาหะพลังงานหรือ energy carrier คล้ายๆกับแบตเตอรี่ที่เราต้องชาร์จไฟเข้าไปก่อน ถึงจะนำพลังงานออกมาใช้ได้ครับ เมื่อพูดถึงไฮโดรเจน หลายคนอาจนึกถึงรถยนต์ไฮโดรเจนเป็นลำดับแรก ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาการใช้ไฮโดรเจนในยานยนต์เนี่ยมีข้อจำกัดมากมาย ทั้งประสิทธิภาพต่ำขนส่งยาก แล้วก็สถานีเติมที่มีน้อย แต่วันนี้โลกพลังงานกำลังเปลี่ยนไปครับ นักวิทยาศาสตร์ และก็วิศวกรก็ค้นพบกันว่า แทนที่จะพยายามนำไฮโดรเจนมาใช้โดยตรงในรถยนต์ เราสามารถใช้มันเป็นตัวกลางในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ แล้วก็ใกล้ตัวเรามากขึ้นได้ครับ จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือ Green Hydrogen ถ้าใครสงสัยว่าทำไมต้องสีเขียวนะครับไฮโดรเจนถูกแยกชนิดไว้หลายสีมาก ถ้าสนใจกลับไปดูคลิปเก่าที่อธิบายไว้ได้นะครับสำหรับ Green Hydrogen เป็นไฮโดรเจนที่ถูกผลิตจากพลังงานสะอาด โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ แล้วก็นำไฟฟ้านี้เนี่ยนะฮะมาแยกน้ำผ่านกระบวนการที่เรียกว่า electrolysis ความก้าวหน้าล่าสุดที่น่าตื่นเต้นก็คือ เมื่อปลายปี 2024 ที่ผ่านมา ผมได้ไปดูงานที่ประเทศจีนแล้วก็พบว่าที่นั่นเขาสามารถพัฒนาประสิทธิภาพของการผลิตได้สูงถึงเกือบ 70% แล้วนะครับ เพิ่มขึ้นจากเดิมที่ระดับ 50 กว่าถึง 60% ที่เคยทำได้เมื่อ 2 ปีก่อน นี่ถือเป็นความก้าวหน้าสำคัญที่อาจจะทำให้การผลิตกรีนไฮโดรเจนมีความคุ้มค่าในเชิงพาณิชย์มากขึ้นนะครับ ครั้นเมื่อเราได้กรีนไฮโดรเจนแล้ว เราสามารถนำมันไปต่อยอดสร้างนวัตกรรมที่น่าตื่นเต้นต่อได้ นั่นก็คือกรีนแอมโมเนียครับ โดยการนำไฮโดรเจนไปทำปฏิกิริยากับไนโตรเจน ซึ่งก็ดึงมาจากอากาศเป็นหลักนะครับ เพราะว่าในอากาศเนี่ยมีไนโตรเจนประกอบอยู่ถึง 78% ผ่านกระบวนการแยกอากาศเหลวนะครับที่เรียกว่า air separation unit ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเราจะได้แอมโมเนียนะครับที่มีสูตรทางเคมีก็คือ N แล้วก็ H3 นะฮะ ซึ่งเป็นสารตั้งต้นสำคัญในการผลิตปุ๋ยที่เกษตรกรใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ความพิเศษของกรีนแอมโมเนียนี้เนี่ยนะฮะ คือมันไม่เพียงแต่ทำหน้าที่เหมือนแอมโมเนียทั่วไป แต่มันยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าการผลิตแบบเดิม ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติมาผลิต เพราะว่าวิธีการนี้เนี่ยนะครับเราใช้พลังงานต้นทางจากแสงอาทิตย์แทนเชื้อเพลิงฟอสซิล นี่จึงไม่ใช่เพียงแค่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ แต่เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมปุ๋ยที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าภาคเกษตรกรรมไปตลอดกาล อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าแอมโมเนียเป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตปุ๋ยทำให้เราสามารถนำแอมโมเนียมาทำปฏิกิริยากับสารต่างๆ แล้วก็ได้ปุ๋ยหลายชนิดออกมาได้ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อนำแอมโมเนียไปทำปฏิกิริยากับกรดไนตริก เราก็จะได้แอมโมเนียมไนเตรต ซึ่งเป็นปุ๋ยที่ให้ไนโตรเจนสูง เหมาะกับพืชที่ต้องการการเจริญเติบโตเร็ว หรือถ้านำไปผสมกับกรดฟอสฟอริก ก็จะได้ไดแอมโมเนียมฟอสเฟตที่ให้ทั้งธาตุไนโตรเจน และฟอสฟอรัส ซึ่งจำเป็นต่อการออกดอกผลของพืชนะครับ ที่น่าสนใจก็คือ ปัจจุบันราคาปุ๋ยในตลาดโลกผันผวนมากๆครับ เนื่องจากต้นทุนก๊าซธรรมชาติที่นำมาใช้ในการผลิตแอมโมเนียแบบดั้งเดิมมีราคาสูงขึ้น แต่ถ้าเราสามารถผลิตกรีนแอมโมเนียได้เอง โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ก็จะช่วยลดต้นทุนและก็ความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาเชื้อเพลิงฟอสซิลได้ครับ นอกจากนี้การผลิตปุ๋ยจากกรีนแอมโมเนียยังมีข้อดีด้านสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ เพราะกระบวนการผลิตแอมโมเนียแบบดั้งเดิมนั้น ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงมากๆครับ คิดเป็นประมาณ 1.8% ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดของมนุษย์เลยนะฮะ การหันมาใช้พลังงานสะอาดในการผลิต จึงช่วยลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมได้อย่างนัยสำคัญ ลองนึกภาพดูนะครับว่า ถ้าต่อไปนี้ชุมชนเกษตรกรรมของไทยสามารถที่จะผลิตปุ๋ยใช้เองได้ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ที่มีอยู่มากมายในประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้นครับ 1. ต้นทุนการผลิตจะลดลงอย่างมาก เพราะเราไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าปุ๋ยจากต่างประเทศ 2. เกษตรกรสามารถควบคุมคุณภาพและปริมาณการผลิตให้เหมาะสมกับความต้องการในแต่ละฤดูกาลได้ 3. ลดการพึ่งพาตลาดโลกและความผันผวนของราคา และ 4. สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประเทศไทยในระยะยาว ในระดับนโยบายนะครับ รัฐบาลอาจสนับสนุนให้มีการสร้างโรงงานปุ๋ยชุมชน ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นการกระจายการผลิตไปสู่ท้องถิ่น แทนที่รวมศูนย์การผลิตเอาไว้ที่โรงงานขนาดใหญ่เพียงไม่กี่แห่งครับ นี่จะเป็นการปฏิวัติภาคเกษตรกรรมครั้งสำคัญ ที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยได้อย่างแท้จริงครับ แต่เรื่องน่าตื่นเต้นไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ เมื่อเรามีกรีนไฮโดรเจนแล้ว เราสามารถนำไปต่อยอดเป็นอนุพันธ์อย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นแอมโมเนียที่เราได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้ หรือจะเป็นเมทานอลหรือมีเทนได้ด้วยนะครับ หรือถ้าเราลองเติมคาร์บอนเข้าไปให้ใหญ่ขึ้น เราก็สามารถผลิตก๊าซหุงต้มนะครับหรือ LPG โดยมีกรีนไฮโดรเจนเป็นส่วนหนึ่งของโมเลกุลไฮโดรคาร์บอนที่เป็นองค์ประกอบหลักของ LPG ได้ครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าเทคโนโลยีนี้สามารถพัฒนาขึ้นจนเอามาใช้งานได้จริงในวงกว้างจะเกิดอะไรขึ้น เกษตรกรอาจจะได้ใช้ปุ๋ยในราคาถูกลง หรือรัฐบาลอาจจะสามารถผลิตปุ๋ยแจกฟรีได้ เพราะต้นทุนการผลิตต่ำลงมาก ครัวเรือนอาจจะมีทางเลือกในการใช้ก๊าซหุงต้มที่ผลิตจากพลังงานสะอาด และก็ต้นทุนไม่ได้แพง ชุมชนท้องถิ่นอาจจะสามารถผลิตพลังงานใช้เองได้ ลดการพึ่งพาการนำเข้า การเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานพลังงานทั้งระบบครับ คือจากเดิมที่เราต้องพึ่งพาการขนส่งน้ำมันก๊าซธรรมชาติ จากระยะไกล ผ่านท่อขนส่งก๊าซหรือรถบรรทุก เราอาจจะสามารถเห็นระบบการผลิตแบบกระจายศูนย์ได้มากขึ้นครับ โรงงานผลิตปุ๋ย หรือก๊าซหุงต้มในอนาคต อาจจะมีขนาดเล็กลง แล้วก็กระจายอยู่ใกล้แหล่งใช้งานมากขึ้น ซึ่งก็จะทำให้ต้นทุนการขนส่งลดลง และมีความมั่นคงทางพลังงานที่มากขึ้นด้วย แน่นอนครับว่าเทคโนโลยีนี้ยังมีความท้าทายอยู่ไม่น้อยครับ แต่การที่ปัจจุบันประเทศอย่างจีน สามารถที่ผลิตไฮโดรเจนด้วยวิธีการ electrolysis และเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมาได้ถึงราว 70% ก็ถือว่าเราเริ่มมีความหวังกันแล้วนะครับ ในอนาคตถ้าแผงโซลาร์ราคาถูกลงกว่านี้ และประสิทธิภาพในการผลิตไฮโดรเจนสูงขึ้นอีก เครื่องจักร electrolysis ต้นทุนต่ำลงอีกนะครับจากการพัฒนาวัสดุต่างๆ โอกาสใหม่ๆ ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ การพัฒนาเทคโนโลยีนี้นะครับกำลังเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางพลังงานของโลก จากเดิมที่เราต้องพึ่งพาประเทศผู้ผลิตน้ำมัน แล้วก็ก๊าซธรรมชาติ เราอาจจะเห็นการกระจายอำนาจทางพลังงานมากขึ้นครับ ในอนาคตอันใกล้ ชุมชนหนึ่งอาจจะมีโรงงานผลิตแอมโมเนียขนาดเล็ก ที่ใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ในพื้นที่ ผลิตปุ๋ยให้เกษตรกรท้องถิ่นโดยตรง โดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ หรือว่าจะในระดับครัวเรือน บ้านที่ติดแผงโซลาร์เซลล์อาจจะไม่เพียงแค่ผลิตไฟฟ้าใช้เอง แต่ยังสามารถผลิตก๊าซหุงต้มเพื่อใช้เองได้ด้วยนะครับ นี่คือการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานที่แท้จริง เรื่องนี้ไม่ได้สำคัญเพียงแค่ในแง่เทคโนโลยีหรือว่าพลังงานเท่านั้นนะครับ แต่มันยังเกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของผู้คนโดยตรงครับ ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าเกษตรกรมีต้นทุนปุ๋ยที่ถูกลง พวกเขาก็จะมีรายได้มากขึ้นถูกไหมฮะ หรือถ้าครัวเรือนสามารถที่ผลิตพลังงานใช้เอง ไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตาม จะเป็นไฟฟ้าเป็นก๊าซหุงต้ม ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานก็จะลดลง เงินส่วนที่เหลือก็สามารถนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านอื่นๆได้ แม้ว่าเทคโนโลยีนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบมากนะครับ แต่มันกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่น่าตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆ เราอาจจะกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของประวัติศาสตร์พลังงานโลกก็ได้นะครับ ที่พลังงานสะอาดไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การผลิตไฟฟ้าอีกต่อไป แต่รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราด้วย อย่างที่อีลอน มัสก์เคยพูดถึงไฮโดรเจน ว่าเป็นเทคโนโลยีที่จะเป็นอนาคตตลอดไป แต่จะไม่มีวันเป็นปัจจุบัน แต่ผมคิดว่าเขาก็อาจจะมองข้ามศักยภาพของไฮโดรเจนในรูปแบบอื่นๆไปนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเรากำลังเห็นการใช้งานไฮโดรเจนที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าจะเป็นในรูปแบบของกรีนแอมโมเนียหรือว่าก๊าซสังเคราะห์อื่นๆ พลังงานสะอาดกำลังพาเราไปสู่อนาคตที่น่าตื่นเต้น ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการลดมลพิษ หรือการต่อสู้กับภาวะโลกร้อนเท่านั้นนะครับ แต่มันยังรวมไปถึงการสร้างระบบพลังงานที่กระจายอำนาจ พึ่งพาตนเองได้ และที่สำคัญก็คือว่ามันยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนได้ด้วยครับ คุณคิดยังไงกันบ้างกับความเป็นไปได้เหล่านี้ครับ มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Sumrit's Way ไว้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ